มาโอเคสวัสดีค่ะแก้มยุ้ยนะคะจากเพจภู่หลานสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับคนที่แบบว่ากำลังทานภู่หลานอยู่แล้วอยากจะรู้ว่า พี่กินยาคุมอยู่พี่ฉีดยาคุมอยู่เนี่ยสามารถทานภู่หลานได้ไหม ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าการทานยาคุมเนี่ยทานเพื่ออะไร ทานเพื่อรักษาซีสต์หรือว่าทานเพื่อคุมกำเนิดนะคะถ้าเราทานเพื่อการคุมกำเนิดเนี่ย สามารถทานคู่กับภู่หลานได้นะคะแต่ว่ายุ้ยแนะนำให้ทานคนละเวลานะคะสมมุติว่าพี่ทานยาคุมตอนเช้าอย่างเงี้ย เอาภู่หลานไปทานตอนเย็นแบบนี้นะคะหรือถ้าจะทานยาคุมก่อนนอนให้ใช้ภู่หลานมาทานตอนเช้านะคะอันนี้กรณีที่1ในกรณีที่2ถ้าพี่ทานยาคุมเพื่อรักษาซีสต์เพื่อรักษาอาการปวดประจำเดือนเพื่อทานเพื่อไม่ให้เมนมันมาอย่างเงี้ย แล้วจะรักษาคู่กับการทานภู่หลานในกรณีแบบนี้ยุ้ยแนะนำให้หยุดการทานยาคุมก่อนหรือฉีดยาคุมก่อนนะคะ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะคะว่าการรักษาแบบแผนปัจจุบันกับแผนไทยแบบใช้สมุนไพรเนี่ยมันจะใช้คนละวิธีกันนะคะ ถ้าในแผนปัจจุบันเนี่ยเวลาเขาใช้การรักษาแบบรักษาซีสต์รักษาอาการเนื้องอกหรือปวดประจำเดือนเนี่ยเขาจะไม่ให้ประจำเดือนมันไหลมานะคะก็คือฉีดยาคุมเพื่อไม่ให้เมนไหลออกหรือฉีดยาคุมให้ซีสต์มันฝ่อลงอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าอีกสายหนึ่งแผนไทยที่ยุ้ยใช้อยู่เนี่ย การถ่ายของเสียหรือการถ่ายประจำเดือนเก่าพวกซีสต์พวกเนื้องอกพวกพังผืดออกเนี่ยมันจำเป็นต้องถูกขับออกมากับประจำเดือนหรือรอบเดือนของคุณนะคะฉะนั้นแล้วการใช้ ยาคุมนะคะในการฉีดเพื่อให้ มันฝ่อลงเพื่อให้หยุดประจำเดือนไหลอย่างเงี้ยคืออั้นไว้หรือกดไว้กดภูมิไว้นะคะแต่ถ้าแผนไทยเนี่ยมันก็จะถ่ายออกอย่างเงี้ย ถ้าเลือกที่จะรักษาแผนใดแผนหนึ่งให้เลือกรักษาวิธีใดวิธีหนึ่งให้จบคอร์สให้จบ กระบวนการทุกอย่างก่อนนะคะเพราะว่ามันจะตีกันนะคะอย่างที่ยุ้ยบอกคือถ้าแผนปัจจุบันเขาอั้นของเสียไว้อั้นเลือดไม่ให้ไหลไว้แต่ถ้าสมมุติคุณกินภู่หลานไปเนี่ยมันจะขับออกไงเลือดมันก็จะขับออกเมนมันก็จะขับออกอย่างเงี้ยมันจะตีกันมันจะชนกัน จำเป็นต้องเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่งนะคะถ้ารักษาแบบแผนปัจจุบันรักษาให้จบก่อนแล้วค่อยมาทานภู่หลานแบบนี้ก็ได้ถ้าใช้วิธีการ ถ่ายพิษแบบภู่หลานเนี่ยคือต้องหยุดนะคะหยุดฉีดยาคุมหรือกินยาคุมเพื่อรักษาก่อนมันจำเป็นต้องถ่ายพิษออกนะคะ ลูกค้าหลายๆคนที่เข้ามาปรึกษายุ้ยนะคะยุ้ยก็จะถามก่อนว่าคุณเป็นเยอะขนาดไหนหรือว่าเป็นซีสต์อยู่กี่เซนเนื้องอกอยู่กี่เซนหรือรักษาวิธีไหนมาก่อนหรือเปล่านะคะจะมีการ ซักประวัติหรือว่าซักข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะว่าถ้าเป็นซีสแบบเยอะนะคะ สมมุตินะคะ5เซน10เซนอย่างเงี้ยแต่ซีสเนี่ยมันไม่ได้เป็นก้อนแข็งนะคะอย่างเช่นพวกประจำเดือนเก่าแบบสะสมในมดลูกของคุณอย่างเงี้ยมันหมักหมมหรือสะสมภายในมดลูกหรือรังไข่ของเราเนี่ย ถ้าใช้ตัวภู่หลานเนี่ยสามารถถ่ายออกนะคะถ่ายออกได้ละลายออกมาได้กับประจำเดือนอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่ได้หนามากมันไม่ได้แข็งมากนะคะใช้ภู่หลานถ่ายออกแล้วค่อยๆไหลออกมาแบบทุกเดือนทุกเดือนเงี้ย มันถูกถ่ายออกมาทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ผลจากการถ่ายพิษออกเนี่ย เนื้องอกหรือว่าซีสเนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะคะถ้าไปอัลตราซาวด์ดูนะคะในกรณีที่แบบว่าเป็นเนื้องอกที่ลักษณะแบบ เป็นสะสมมานานแล้วก็เป็นก้อนที่แบบแข็งมากนะคะ ยุ้ยขอเวลาคนที่แบบจะทดลองนะคะทดลองกินภู่หลานเนี่ยอย่างน้อยนะคะต้องกินติดต่อกัน1 ปีนะคะถ้าในกรณีซีสหรือว่าเนื้องอกนะคะเพราะว่า ยุ้ยไม่สามารถการันตีหรือว่าบอกได้นะคะมันจะฝ่อหรือว่ายุบลงในเดือนที่เท่าไหร่นะคะบางคนก็1เดือนบางคน2เดือนบางคน 3-6 เดือนนะคะหรือคนที่แบบว่า เป็นเยอะเป็นหนักๆก้อนมันค่อนข้างแข็งแล้วก็ต้องใช้เวลาละลายออกมากับรอบเดือนเนี่ยบางคนก็เป็นปีอย่างเงี้ยกว่าจะแบบละลายหมดหรือหายหมดเงี้ย ถ้าภายใน1ปีที่คุณทานนะคะบอกก่อนนะคะว่าถ้าภายใน1ปีที่คุณทานภู่หลานแบบติดต่อกันเนี่ยแล้วไปอัลตราซาวด์ดูเนี่ยถ้ามันไม่ยุบแม้แต่1เซนนะคะไม่ยุบแม้แต่นิดเดียวเนี่ย เคสนี้นะคะแนะนำให้ผ่าตัดเลยนะคะเพราะว่า ในลักษณะที่มันไม่ยุบหรือมันไม่ละลายเนี่ยแสดงว่าภายในมดลูกเนี่ยมันสะสมมานานแล้วก็มันกลายเป็นก้อนแข็งก้อนไขมันก้อนของเสียก้อนประจำเดือนเก่ามันสะสมแล้วแข็งมันไม่สามารถละลายออกมาได้วิธีนี้คือใช้วิธีการผ่าตัดอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าในกรณีที่มันสามารถละลายออกมาได้เนี่ยเราใช้ภู่หลานในการขับออกมาแบบนี้ได้นะคะทุกรอบเดือนอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆฝ่อหรือว่ายุบลงเองตามธรรมชาตินะคะการใช้วิธีการผ่าตัดถามว่ามันจบไหม ถ้าในมุมมองของยุ้ยอะถ้าคนที่แบบเป็นเนื้องอกเป็นซีสเป็นพังผืดอย่างเงี้ยถ้าเจอปุ๊บเนี่ยแล้วไปผ่าตัดทันทีอย่างเงี้ย ถามว่ามันจบไหม สำหรับในมุมมองของยุ้ยเองนะคะ ยุ้ยเจอกับลูกค้าหรือคนไข้แบบหลายๆเคสนะคะที่แบบว่าเขาไปผ่าตัดมาแล้วอะ ถึงเวลามันก็เป็นมาใหม่เหมือนกับว่าต้องผ่าซ้ำสองซ้ำสาม เพราะว่าในระบบร่างกายของเราอ่ะมันจะมีรอบเดือนสะสมออกมาทุกเดือนอยู่แล้วแต่ถ้าเรายังทำพฤติกรรมเดิมๆอย่างเงี้ยกินน้ำเย็นอย่างเงี้ยชอบกินของทอดของมันของหวานอย่างเงี้ยไม่ได้เคยแบบถ่ายของเสียในมดลูกออกเลยอ่ะถึงเวลามันเกิดการสะสมขึ้นมาใหม่มันก็เป็นก้อนเนื้อหรือว่าก้อนของเสียเกิดขึ้นมาใหม่คือมันไม่จบนะคะแต่ถามว่าถ้ามันเป็นก้อนเยอะหรือว่าก้อนแข็งแล้วคุณจะไปผ่าอย่างเงี้ยโอเคนะคะยุแนะนำให้ผ่าเลยถ้ามันเป็นก้อนแข็งนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะคุณสามารถทานภู่หลานเพื่อขับพิษขับของเสียออกไปแบบนี้ได้นะคะ แล้วแต่ว่าจะตัดสินใจ ใช้วิธีไหนนะคะของยุ้ยอ่ะมันเป็นแค่แบบทางเลือกหนึ่งแค่นั้นนะคะโดยที่เราไม่ต้องแบบเจ็บตัวหรือว่าเสียเงินค่าใช้จ่ายหลักหมื่นหลักแสนเพื่อไปรักษาแบบนี้นะคะเพราะจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วอ่ะถ้าภายในระบบร่างกายยังเสียสมดุลอยู่ยังมีของเสียเกิดขึ้นอยู่ยังใช้พฤติกรรมเดิมๆอยู่เนี่ยยังทำพฤติกรรมเดิมๆอยู่เนี่ย คือมันไม่ได้แก้ตรงจุดนะคะไม่ได้แก้ต้นเหตุไม่ได้แก้ต้นตอของการเกิดโรคเพราะฉะนั้นแล้วโรคทุกโรคมันสามารถเกิดขึ้นใหม่ ได้ตลอดเวลานะคะคนทานภู่หลานเนี่ย จริงๆมันช่วยได้ทุกอย่างในระบบร่างกายแต่ในส่วนของคลิปเนี่ยยุ้ยจะเจาะในเรื่องของคนที่แบบมีปัญหาเรื่องมดลูกนะคะภู่หลานจะมีลักษณะเด่นก็คือตำรับเนี่ยมันจะเป็นตัวสูตรถ่ายพิษอยู่แล้วนะคะซีสกินได้นะคะคนมีถุงน้ำในรังไข่กินได้นะคะเนื้องอกในรังไข่นะคะมดลูกกินได้นะคะท่อรังไข่ตีบตันนะคะทำให้มีลูกยากกินได้นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะไปเคลียร์ของเสียที่อาจจะเป็นพวกไขมันพังผืดต่างๆไปอุดอยู่เนี่ยทำให้ ท่อรังไข่มันตันทำให้คุณมีลูกไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างผู้หญิงหลังคลอดอย่างเงี้ยไม่เคยถ่ายพิษนะคะออกเลยไม่เคยขับประจำเดือนเก่าออกเลยไม่เคยขับน้ำคาวปลาออกเลยเนี่ย แล้วทำให้มีอาการปวดหลังปวดเอวหลังคลอดนะคะมีอาการแบบคล้ายๆอาการวัยทองอ่ะรู้สึกหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนอนไม่ค่อยหลับอย่างเงี้ยคืออาการสะสมพิษนะคะหรือเลือดที่มันสะสมจากการคลอดลูกเนี่ยมันหมักหมมอยู่ในมดลูกของเราเนี่ยยังไม่เคยถ่ายออกเนี่ยก็ทานภู่หลานได้นะคะบางคนน่ะพอมีลูกคนแรกแล้วนะคะพอคนที่สองติดยากเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะมีแบบเลือดประจำเดือนเก่าสะสมอยู่เลือดน้ำคาวปลาเก่าสะสมอยู่ทำให้คุณติดลูกยากเนี่ยนะคะอันนี้เคสนี้ยุก็เจอเยอะนะคะภู่หลานเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเฉพาะภายในมดลูกอย่างเดียวนะคะมันช่วยได้ทั้งระบบร่างกายเลยไม่ว่าคุณจะเป็นแบบก้อนเนื้อหรือว่าเป็นก้อนของเสียพวกก้อนไขมันพวกซีสต์ต่างๆเนี่ยที่อยู่ตามร่างกายของคุณน่ะบางคนออกตามตัวอย่างเงี้ยก็ช่วยได้นะคะ มันเป็นการปรับระบบภายในของเราให้ เลือดน้ำเหลืองที่มันไม่ดีถูกถ่ายออกถ่ายเทออกทางอุจจาระถ่ายเทออกทางปัสสาวะอย่างเงี้ยแล้วตัวเนี้ยคือต้นตอของการสะสมโรคนะคะคือต้องถ่ายพิษออกอย่างเดียวนะคะฉะนั้นแล้วนะคะสูตรของภู่หลานเนี่ยพูดง่ายๆนะคะก็คือสูตรถ่ายพิษนะคะถอนพิษถอนทั้งรากถอนทั้งโคนนะคะสรุปอีกทีนะคะถามว่าคนทานภู่หลานจะกินยาคุมได้ไหมถ้ากินยาคุมเพื่อคุมกำเนิดไม่ได้รักษาซีสต์ไม่รักษาอะไรเงี้ยสามารถทานได้แต่คนละเวลาแต่ถ้าในกรณีกินเพื่อรักษาซีสต์รักษาเนื้องอกฉีดยาคุมเพื่อรักษาต่างๆเนี่ย ยังไม่แนะนำให้รักษาแบบภู่หลานนะคะมันคนละสายกันนะคะ ต้องหยุดฉีดต้องหยุดกินก่อนแล้วใช้ภู่หลานในการถ่ายพิษทะลวงพิษออกมากับประจำเดือนแบบนี้นะคะผลของการถ่ายพิษออกทุกเดือนทุกเดือนคุณสังเกตดูนะคะช่วงแรกๆเนี่ยลูกค้าหลายๆคนนะคะเวลาแบบอาจจะตกใจนิดนึงนะคะ มันจะออกมาเป็นแบบก้อนก้อนสีดำๆก้อนเหนียวๆแข็งๆหรือบางคนออกมาแบบเนื้องอกหลุดออกมาเงี้ยซีสต์หลุดออกมาอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะถ้าออกแบบนี้นะคะให้ดีใจด้วยซ้ำนะคะว่าของเสียหรือของไม่ดีที่อยู่ในตัวคุณมันขับออกมาแล้ว แล้วทำยังไงก็ไม่ต้องตกใจก็กินน้ำนะคะกินน้ำอุ่นน้ำธรรมดานะคะช่วงที่แบบ มีประจำเดือนมีเมนเนี่ยมันจะขับออกได้ดีนะคะอย่าทานอาหารฤทธิ์เย็นทุกอย่างอย่างเช่นน้ำเย็นแตงกวาแตงโมนะคะพวกเนี้ยมันจะทำให้เลือดเราหยุดไหลนะคะ แล้วขับไม่ออกฉะนั้นแล้วถ้าช่วงเป็นเมนก่อนเป็นเมนสัก3วันนะคะหรือช่วงเป็นเมนเนี่ยคุณอัดภู่หลานไปเลยแล้วกินตอนอุ่นๆเนี่ยมันจะละลายออกมาได้ดีแล้วอีกคำถามหนึ่งที่ยุ้ยเจอเยอะนะคะ เป็นเมนสามารถกินภู่หลานได้ไหมแน่นอนอยู่แล้วช่วงเป็นเมนเนี่ยกินภู่หลานได้เลยเพราะว่ามันจะไปขับของเสียออกได้ดียิ่งกินนะคะยิ่งขับออกได้ดีนะคะ แล้วผลของการทาน ภู่หลานถ้าภายในดีระบบภายในดีเลือดเราดีเนี่ยผิวพรรณนะคะเราก็จะดีผมเราก็จะดีเล็บก็จะดีนะคะปากเราก็จะไม่แตกไม่แห้งนะคะพวกสิวพวกกระพวกฝ้าเนี่ยมันก็จะหายเองนะคะยังไงยุ้ยขอฝากนะคะสำหรับคนที่ติดตามเพจของยุ้ยอยู่เนี่ยถ้าตัดสินใจที่จะทานภู่หลานแล้วนะคะ ในกรณีเคสซีสหรือว่ามีลูกยากหรือว่าเป็นเนื้องอกเป็นพังผืดเนี่ย ยุ้ยขอเวลาอย่างน้อยนะคะคุณตัดสินใจกินไปเลยนะคะ1ปีนะคะถ้าพี่แบบทานไปแล้ว1ปีอย่างเงี้ยซีสมันไม่ยุบเนื้องอกมันไม่ยุบเลยค่อยตัดสินใจหยุดทานนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ตอบสนองกับร่างกายคุณหรือว่าซีสของคุณก้อนมันใหญ่เกินไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้การผ่าตัดนะคะแล้วก็ค่อยกินถ่ายพิษทีหลังนะคะส่วนเรื่องของการมีลูกเนี่ยกินไปยาวๆนะคะเพราะว่ายุ้ยไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะมาตอนไหนถ้าคุณแบบมีอะไรไม่ตรงวันตกไข่นะคะมันก็ไม่ติดหรือสามีคุณไม่ได้กินด้วยอย่างเงี้ยบางทีอ่ะผู้หญิงอาจจะพร้อมแล้วผู้ชาย เชื้ออ่อนหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะเชื้อไม่แข็งแรงเนี่ยมันเป็นที่ตัวปัจจัยของผู้ชายด้วยนะคะเช่นแบบมีโรคต่างๆพวกความดันเบาหวานกินเหล้าเยอะสูบบุหรี่จัดอย่างเงี้ยพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยมันก็มีผลฉะนั้นแล้วบอกให้ผัวคุณกินด้วยนะคะกินภู่หลานกินด้วยกันได้เลยแล้วก็นับวันตกไข่นะคะใช้เครื่องวัดวันตกไข่อย่างเงี้ยกินไปเลยนะคะยุ้ยขอเวลา1ปีถึง2ปีนะคะเรื่องของการมีลูกอ่ะดีกว่าที่คุณจะเสียเงินเป็นแสนในการทำกิฟต์เนี่ยบางคนที่เป็นลูกค้ายุ้ยนะคะทำกิฟต์มาแล้วนะคะหมดเงินเป็นล้านนะคะแล้วกินภู่หลานเนี่ยใช้เวลา1เดือนถึง1ปีเนี่ยคือกินไปเลยนะคะไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนเนี่ยก็ติดกันหลายคนนะคะหลายเคสด้วยให้ไปดูรีวิวในเพจนะคะถ้ายังไงฝากติดตามเฟซส่วนตัวด้วยนะคะที่เฟซแก้มยุ้ยภู่หลานไว้ติดตามนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือช่อง YouTube นะคะยุ้ยมีช่อง YouTube หมอยุ้ยภู่หลานนะคะ จะมี2ช่องช่องรีวิวแล้วก็ช่องการสอนแพทย์แผนไทยสามารถติดตามได้ทั้ง2คลิปนะคะเวลาทานภู่หลานนะคะยุ้ยย้ำเสมอว่าคุณต้องศึกษาสินค้านี้ให้ดีก่อนศึกษาว่าสินค้าอย่างตัวเนี้ยทำงานยังไง กับร่างกายของคุณทานแล้วมีผลข้างเคียงขับออกมายังไงแล้วพอมีผลข้างเคียงขับออกมาแล้วเนี่ยจะลดหรือจะปรับยังไงนะคะไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องรีบซื้อแต่ยุ้ยอยากจะขอให้คุณแบบศึกษาดีๆก่อนที่จะสั่งนะคะยุ้ยเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะคะเป็นคนตรงๆอยู่แล้วยุ้ยเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบตื้อใครไม่ชอบง้อขายนะคะจะไม่มีการบิ้วอะไรใดๆนะคะ คนที่จะทานภู่หลานคือต้องศึกษาเองอย่างเดียวต้องฟังคลิปอย่างเดียวแล้วตัดสินใจเองนะคะว่า สินค้านี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะเราไม่บังคับนะคะเราขายอย่างเงี้ยมา3ปีแล้วนะคะของภู่หลาน บางคนเนี่ย ดูคลิปกันแบบดูรีวิวกันเป็นปีอ่ะถึงตัดสินใจแบบนี้ก็มีบางคน 2-3 เดือนกว่าจะซื้ออย่างเงี้ยไม่ต้องรีบนะคะขายกันอีกยาวนะคะ ถ้าไม่ตายก่อนนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ นิยามของภู่หลานคือเป็นสูตรถ่ายพิษนะคะสูตรถ่ายพิษไม่ใช่การถ่ายพิษถ่ายของเสียเฉพาะลำไส้ไม่ใช่ดีท็อกแบบนั้นแต่มันเป็นสูตรที่ล้างพิษถ่ายพิษคลีนหรือทำความสะอาดทั้งระบบร่างกายหัวจดเท้า ปรับระบบร่างกายทั้งหมดเลยทั้งตัวเราเลยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาส่วนไหนตัวเนี้ยมันจะไปเคลียร์ของเสีย